พู่กันแล้วก็แมงปอนะคะถึงกับออกมาลั่นกลางรายการโหนกระแสบอกว่าไม่เอาแล้วนะคะบ้านที่แม่ตั๊กเคยรับปากว่าจะสร้างให้เจ้าตัวบอกว่าเป็นเพราะสงสารบรรดาผู้เสียหายเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทั้งสองคนบอกว่าจะทำงานหาเงินมาสร้างบ้านเองน่าจะดีกว่าค่ะ ในรายการโหนกระแสทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามได้จัดรายการในตอนปิดกล่องทองแม่ตั๊กหลายหน่วยงานจองกระถินเตรียมดำเนินคดีทั้งนี้สืบเนื่องจากกรณีที่หลายหน่วยงานจ่อเข้าตรวจทรัพย์สินแม่ตั๊กสืบหาที่มาว่ามีการฟอกเงินหรือฉ้อโกงหรือไม่โดยมีผู้ร่วมรายการหลายรายอาทิลิลลี่เหงียน พู่กันแมงปอพันตำรวจโทปริญญาปาระรองผู้กำกับการสอบสวนหัวหน้างานสอบสวนกองกำกับการหนึ่งบกปคบ นายวิทยานิติธรรมผู้อำนวยการกองกฎหมายปปงและนายวินิตวิเศษสุวรรณภูมิที่ปรึกษาด้านพัฒนาฐานภาษีและเป็นโฆษกของกรมสรรพากรด้วยโดยพู่กันและแมงปอเล่าว่าพวกตนโดนจ้างไปไลฟ์ขายของกับแม่ตั๊กตอนที่ไปไลฟ์นั้นก็ไม่รู้ว่าจะไปขายแต่เขาก็ให้ขายของหลายอย่างพร้อมกับมีการมอบทองให้เป็นของขวัญด้วยขณะที่ไลฟ์ไปยอดคนดูเริ่มเยอะแม่ตั๊กก็บอกว่าจะสร้างบ้านให้กับพวกเราและเวลาขายของทางแม่ตั๊กก็จะมีการให้พูดตามสคริปต์ที่เขาให้พูดเท่านั้นในตอนท้ายของรายการทั้งสองคนยังบอกด้วยว่าไม่อยากได้บ้านจากแม่ตั๊กแล้วเพราะรู้สึกสงสารผู้เสียหายและจะทำงานช่วยกันหาเงินมาสร้างบ้านเอง ด้านพันตำรวจโทปริญญาปาระรองผู้กำกับการสอบสวนหัวหน้างานสอบสวนกองกำกับการหนึ่งบกปคบได้ฝากเตือนถึงคนที่ไปไลฟ์ขายของกับผู้ถูกกล่าวหานั้นให้ระวังตัวอาจจะเข้าข่ายข้อหาร่วมกันกระทำความผิดแต่ถ้าผู้ที่ถูกจ้างไปไม่รู้ข้อเท็จจริงรายละเอียดการไลฟ์ต้องมีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงด้วยและกลุ่มผู้เสียหายนั้นสามารถมาแจ้งความร้องทุกข์พร้อมกับของกลางได้และหลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินการสืบสวนอย่างเต็มที่และจากที่ดูแล้วผู้เสียหายนั้นมีจำนวนสูงด้านความรับผิดก็ต้องไปตรวจสอบดูในตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะกล่าวข้อมูลบางอย่างได้เพราะอาจจะทำให้เสียรูปคดีและในการสืบคดีนั้นเรื่องทรัพย์สินถ้ามีการตรวจสอบไปแล้วมีความผิดปกติผู้ที่ถูกตรวจสอบก็จะต้องมีการอธิบายที่มาของทรัพย์ให้ได้ด้านนายวิทยานิติธรรมผู้อำนวยการกองกฎหมายปปงบอกว่าหากตรวจสอบพบการฟอกที่เข้าข่ายการฉ้อโกงนั้นก็จะมีการดำเนินการตรวจสอบและให้ผู้ที่ถูกตรวจสอบอธิบายที่มาของเงินว่ามาจากไหนและทางหน่วยงานนั้นจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและเป็นกลางถ้าตรวจสอบไปแล้วเจ้าของทรัพย์นั้นมีความผิดก็จะต้องทำการตรวจสอบคนที่เกี่ยวข้องด้วย และการดำเนินคดีในส่วนของการฟอกเงินนั้น ถ้าตรวจพบว่ามีความผิดก็จะมีการยึดทรัพย์ และปปง.พร้อมทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ขณะที่ทางด้านของนายวินิตวิเศษสุวรรณภูมิ ที่ปรึกษาด้านพัฒนาฐานภาษี โฆษกกรมสรรพากรบอกว่า การเก็บภาษีนั้นจะเก็บจากรายได้ทั้งหมดของผู้ประกอบการ และในเคสนี้จะต้องเข้าตรวจสอบอย่างละเอียด เพื่อตรวจสอบว่าเส้นทางการเงินนั้นมาจากไหน และถ้ามีการหลีกเลี่ยงภาษี ก็จะโดนปรับภาษีเพิ่ม ถ้าส่งหลักฐานเท็จมาก็จะถูกตรวจสอบ โดนคดีอาญาต่างหาก แยกกับเรื่องของค่าปรับ และการตรวจสอบของสรรพากรก็จะมีการประสานงานร่วมกับหน่วยงานอื่นที่ทำงานไปพร้อมกันด้วย